อืมยกแคนดูไม่ได้อะ
คุ้มกันมือระเบิดไว้
เฮ้ยอย่างนี้น่าถ่ายหน่อยไอ้สัตว์
กูกดถ่ายแล้ว แอนตี้ไวรัสอ่ะ
ร่วมชมผิดพลาด
มันแน่มึง เอ้า ไอ้สัตว์เอ้ยโง่เลยกู
Show me the money.
เย้เราชนะแล้ว เร็วเข้ายึดจุดระเบิดให้ได้
เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้พลาดทางเทคนิค
โว้
ของมันเยอะนะอย่าหาโป่งไม่เจอไอ้สัตว์
Show me the money.
ระดับนี้แล้วไอ้เหี้ย
อีกสี่สิบวินาทีจะระเบิด
เฮ้ยมาช่วยคุ้มกันหน่อยเออจบ
เย้เราชนะแล้ว ระเบิดฐานศัตรูให้ได้
Show me the money.
ระเบิดกลับมา พบระเบิดแล้ว
Show me the money.
กูวางบีเฮ้ยกูวางบี
วางระเบิดซีโฟสำเร็จรีบมาป้องกัน เป็นแค่ส่วนหนึ่งของชัยชนะ
เนี่ยอะไรเนี่ยคนมันเท่ไปสัตว์
เร็วเข้ายึดจุดระเบิดให้ได้
ไม่ต้องร้องกูโปรในคลิปกูมี เฮ้ยวันนี้กูเป็นพระเอกอ่ะไม่รู้อ่ะ
นี่มันไปไหนไม่ได้ไม่ใช่เหรอ โวยเลยสัตว์
ไม่รู้กูเป็นพระเอกอ่ะวันเนี้ย
ยังไงอะ
อ่ะกูที่หนึ่งอ่ะเอาไอ้สัตว์ผิด
Show me the money. Show me the money. Show me the money.
ข้าไม่แพ้หรอกแน่จริงก็เข้ามาสิ
มันออกไปเนี่ยวะ
มันกลัวกู
ระเบิดฐานศัตรูให้ได้
มันกลัวกูนะเมื่อกี้นั่นว่ามันทำกูไว้นะเข้าใจว่า เฮ้ยเบาๆดิ ดันเลยดันเลยดัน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  เป้งเป้งตรงไหนวะ
กลับมา
วายเอ้ย
ทุกโอกาสคือหนทางแห่งชัยชนะ
แหมเห่าแล้วไอ้สัตว์
คุ้มกันมือระเบิดไว้
วายจริงเลยกู
ควายไปอะไรโง่ไอ้เหี้ย
ด่าควายดีกว่าโง่
ระเบิดหาย
เอ้ยดันนี้ดันดันดันไปดันมันนี่ดันไปเลย เออ
Show me the money.
โง่คู่เลยมึง
ข้าไม่แพ้หรอกแน่จริงก็เข้ามาสิ คุ้มกันมือระเบิดไว้
เหี้ยเกิดปุ๊บวิ่งปั๊บเลยเว้ย
เดี๋ยวกูทนไม่ไหวละเดี๋ยวก่อน
ตอนไหนเป็ด
แตกเลย
อุ้ย
เย้เราชนะแล้ว
ปี๊ดเลย
เข้ายึดจุดระเบิดให้ได้
ข้าแย่งระเบิดมาได้แล้ว
โอ้ย
โอ้เฮ็ด
อะไร
Show me the money.
ไอ้ท่อดันไอ้ท่อดันไอ้ท่อดันเลยเอ้ยมากู
นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของชัยชนะ
ไอ้เหี้ยไม่มีปืนจะเล่นแล้วนะ
กูจับหน้าไม้อย่างเงี้ยแหละ เล่นในเคมากหน้าไม้เริ่มห่วยแล้ว
พบระเบิดแล้ว
ไอ้ท่อดันเลยแล้วหลับแล้วหลับดันท่อเลย ไอ้มึงก็ช่วยเพื่อนดันดิ
Show me the money.
ไอ้เหี้ย
แม่
วางระเบิด ซี โฟร์ สำเร็จรีบมาป้องกัน
มาแทนไก่อ่ะทำไมพูดงั้นน่ะ
เออไอ้เขาพิมพ์ความจริงว่าหัวแคนโหดก็โหดดิ มึงไปกระทู้เขาทำเหี้ยอะไรล่ะ
ไอ้ มึงเห็นไหมนะโอ้ ไอ้
พูดมากไอ้เหี้ยตายแล้วมึงอ่ะ ไม่บอกกูเนี่ยมาจากไหนอ่ะ ว้ายเหี้ย
นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของชัยชนะ ป้องกันจุด A และ B ไว้
แม่งควายว่ะ ดันดันดัน
อ้าวออกเยโต้
หนีเลยเนี่ย แอนตี้ไวรัสก็งั้นแหละ
อีแว่นแม่งเกรียนอะไรสัก
ต้องโป
Show me the money.
เย้เราชนะแล้ว ป้องกันจุด A และ B ไว้
ไอ้จะลองกูโปรไอ้สัตว์ดูคลิปแล้วกันว่ากูโปรเปล่า
มือระเบิด
โคตรได้
ระเบิด ทุกคนร่วมมือ
เรียกมันนี่เป็นแถบ
ชนะแปดสามนะแม่งหนี
โอ้โห
แม่งหล่ออ่ะเฮ้ย